การเข้าถึงสภาวะฌานสี่นะครับ หรือว่าสภาวะ ที่ ไร้ ตรรกะนะครับฌานสี่เป็นสภาวะที่ไร้ตรรกะนะครับไร้ เรียกว่าไร้โปรแกรมนะครับ แต่จะมีความรู้สึกอยู่นะครับ จะมีความรู้สึกอยู่นะครับ ที่ไม่ได้ตีเป็นความหมายว่าเป็นความรู้สึกใดนะครับ สภาวะตรงนั้นนะครับ ก็คือสภาวะที่วิญญาณนะครับ วิญญาณหรือว่าความรับรู้เราเนี่ยนะครับ กลับคืนสู่สภาวะ วิญญาณ ต้นกำเนิดนะครับ หรือว่าแกนโลกนั่นเองนะครับ วิญญาณต้นกำเนิดของชีวิต ทุกสรรพชีวิตนะครับ ก็คือแกนโลกนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การเข้าฌานสี่มันไม่ใช่ความถี่สูงนะครับ มันเป็นความถี่ต่ำในระดับ คลื่นสนามแม่เหล็กโลกนั่นเองนะครับ ก็คือประมาณ 7 เฮิรตซ์นะครับ ความถี่ประมาณ 7 เฮิรตซ์นะครับ เป็นความถี่ของ สนามแม่เหล็กโลกนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นแกนโลกนั่นแหละนะครับ เป็น สภาวะจิตของแกนโลกนะครับ ก็จะ มีแค่ สิ่งเดียวนะครับ ก็คือไม่มีสิ่งอื่นเลย มีสิ่งเดียวก็คือตัวเอง คือตนเองนะครับ ตนเองนะครับ ก็คือไม่มีใครนะครับ ในทางศาสนาพุทธก็เรียกว่าเป็น ภพภูมิของ อรูปพรหมนะครับ อรูปพรหมก็คือ ไม่มีรูปภาพไม่มีอะไร มีแค่ความรู้สึก เพียวๆนะครับ ที่ไม่มีละครนะครับ ที่ไม่มีละครนะครับ ไม่มีตัวละครไม่มีละครนั่นเองนะครับ การที่มีผู้ที่เข้าถึงได้นะครับ ผู้ใดเข้าถึงตรงนั้นได้ก็คือเข้าถึงสภาวะความเป็นโลกทั้งใบนะครับ ความเป็นโลกทั้งใบนั่นเองนะครับ โลกกับจักรวาลคือสิ่งเดียวกันนะครับ ทุกคนมันไม่ใช่แบบว่า โลกนั้น มีค่าเพียงแค่ จุดเล็กๆ ในจักรวาลนั้นไม่ใช่นะครับ โลกจริงๆน่ะก็คือสิ่งเดียวกับจักรวาลนะครับ พูดง่ายๆบนท้องฟ้าของเราเนี่ยนะครับ ที่มีดาว เป็นล้านล้านดวงนะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่ อยู่ในโลกของเรานั่นเองนะครับ เป็นสิ่งที่อยู่ในโลกของเรา อวกาศเป็นแค่ กระจก สะท้อนทางมิตินะครับ กระจกสะท้อนทางมิติมายานะครับ ก็พูดง่าย ๆ ก็ถ้าเรามองขึ้นไปบนอวกาศเราเห็นดวงดาวต่างๆ นั่นนะครับ ก็คือสะท้อนดวงจิตทั้งหมดในโลกนี้นะครับ สะท้อนดวงจิตทั้งหมดในโลกนี้ ดาวหนึ่งดาวก็เท่ากับ ดวงจิตหนึ่งดวง ดวงวิญญาณหนึ่งดวงนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเรามองอวกาศนะครับ เราก็จะมองเห็นเซลล์ต่างๆ ในร่างกายตัวเองนะครับ เพราะมันคือสิ่งเดียวกันนะครับ พูดง่ายๆ ถ้าเรามองมาในที่ร่างกายเราเนี่ย ภายในร่างกายที่เป็นเซลล์ต่างๆ ประกอบขึ้นเป็นธาตุสี่นะครับ ขึ้นเป็นร่างกายของเราเนี่ยนะครับ ในหนึ่งหน่วยของเซลล์นะครับ ถ้ามองขึ้นไปในอวกาศก็เหมือนดาวเพียงแค่หนึ่งดวงเท่านั้นเองนะครับ พูดง่ายๆ อวกาศกับร่างกายของเรามันคือที่เดียวกันนะครับ มันไม่ใช่คนละที่นะ มันที่เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จุดศูนย์กลางของจักรวาลก็คือแกนโลกนั่นเองนะครับ แกนโลกนะครับ ผู้ใดเข้าฌานสี่ได้นะครับฌานสี่นะครับ ก็คือการกลับคืนสู่การเป็นต้นกำเนิด หรือกลับคืนสู่การเป็นแกนโลกนี้นั่นเองนะครับ ก็คือต้นกำเนิดคือแกนโลก แล้วก็จะมีร่างแยกนะครับ ออกมาเป็นดวงจิตต่างๆ ที่เป็นโมเลกุลเป็นชีวิตต่างๆ ในโลกใบนี้นะครับ รวมถึงดินน้ำลมไฟนะครับ และอวกาศนะครับ นี่คือร่างแยกของแกนโลกนะครับ ดวงอาทิตย์ที่เรามองเห็นบนอวกาศเนี่ยนะครับ มันก็คือภาพสะท้อนทางด้านพลังมิติแห่งพลังงานของแกนโลกเรานั่นเองนะครับ เรามองเห็นดวงอาทิตย์เท่ากับเรามองเห็นแกนโลกของเรานะครับ เรามองเห็นดวงอาทิตย์เท่ากับเรามองเห็นหัวใจของเรานะครับ หัวใจที่อยู่ในร่างกายเรานี่แหละ ก็คือดวงอาทิตย์นะครับ หัวใจและสมองนะครับ แกนโลกคือหัวใจนะครับ ดวงอาทิตย์คือสมองนั่นเอง มันเป็นสะท้อนกันและกันอยู่นะครับ ในร่างกายเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในการที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆ รอบกายเรานะครับ นั่นก็คือเรามองเห็นตัวเราเองนะครับ ไม่ได้มองเห็นสิ่งใดเลย มองเห็นตัวเราเองนะครับ การไปเที่ยวอวกาศจึงไม่ใช่การขี่ยานอวกาศขึ้นไปนอกชั้นบรรยากาศแบบนั้นนะครับ การไปท่องเที่ยวอวกาศที่แท้จริง มันคือการท่องเที่ยวในจิตใจของเรา ในจิตวิญญาณของเรานะครับ เราจะไปท่องเที่ยวดาวดวงอื่น เราก็มุดเข้าไปอยู่เป็นเซลล์ในร่างกายเรานั่นแหละ ดาวแต่ละดวงก็คือเซลล์ในร่างกายของเราแต่ละเซลล์นั่นแหละนะครับ พูดง่ายๆ เรามองท้องฟ้าเราก็เห็นภายในของร่างกายเรานั่นเองนะครับ มันไม่ได้มองเห็นจากที่อื่นนะ มันมองเห็นจากความเข้าใจนะครับ หรือเรียกว่าตาที่สามนั่นแหละ ตาที่สามคือความเข้าใจนั่นแหละ ความเข้าใจสรรพสิ่งนะครับ <coughs> คราวนี้ การที่เรามาเป็นเราที่เป็นร่างมนุษย์เนี่ย เป็นสติครองร่างมนุษย์เนี่ย ก็เหมือนกับเรา แยกร่างจากที่เราเป็นจิตต้นกำเนิด หรือจากที่เราเป็นแกนโลกเนี่ย แยกมามีตัวตน ที่เป็นตัวแทนของแกนโลกนะครับ ในแต่ละคนหนึ่งคนเนี่ยก็คือ มีสตินะครับ เป็นตัวแทนแห่งแกนโลกของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง ก็ มาสร้างบทละคร เพื่อความ สนุกสนานและการ ปั่นพลังงานให้กับตัวเองนะครับ ทุกอารมณ์ที่มนุษย์ สร้างขึ้นหรือเกิดขึ้นจากมนุษย์นั้นนะครับ มันก็ป้อนอารมณ์ตรงนั้นนะครับ ก็ป้อนพลังงานกลับไปให้แกนโลกนะครับ ซึ่งเป็น มวลพลังงานมวลรวมนะครับ อารมณ์รักโลภโกรธหลงเนี่ยนะครับ ก็คือการไป เติมพลังงานให้กับตัวเองในสถานะที่เป็นตำแหน่งแกนโลกนั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนอยากกลับไปตำแหน่งแกนโลกก็แค่เข้าฌานนะครับ ทำความถี่ของจิตใจให้มันต่ำจนถึงระดับแกนโลกนะครับ นั่นแหละครับทำความถี่ของจิตใจให้มันต่ำถึงระดับแกนโลกอ่ะหมายถึงเป็นคลื่นความถี่ต่ำนะไม่ใช่ว่าต่ำดีเลวอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะหมายถึงความถี่ต่ำนะครับถึงระดับแกนโลกนะครับ มันก็จะ ไม่มีโปรแกรมใดๆเข้ามา รันนั่นเองนะครับเพราะว่าความถี่มันต่ำจนไม่สามารถจะรันโปรแกรมได้นะครับ มันจึงเป็นสภาวะที่ไร้โปรแกรม ไร้โปรแกรมก็คือไร้ความคิดไร้ ตัวตนนั่นแหละนะครับ นั่นคือการกลับเข้าสู่สภาวะแกนโลกไม่ใช่ไม่มีตัวตนนะ แต่เป็นตัวตนที่อยู่ใน พลังงานต้นทางนั่นเองนะครับหรือพลังงานต้นทางของทุกสรรพสิ่งนั่นแหละก็คือแกนโลกของเรานั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการที่เรา แบ่งตัวตนคือแบ่งตัวเองมาเป็นคนหนึ่งคนเนี่ยก็คือการที่เรามา ปั่นพลังงานให้กับตัวเราเองนะครับ มาปั่นพลังงานมาปั่นอารมณ์ มาเล่นละครนะครับ ชีวิตมันก็คือละครนะครับเพื่อการพลังงานนะครับ การที่ละครบทละครส่งอารมณ์ต่างๆมาเนี่ย มันเหมือนกับบทละครน่ะส่งมาให้เรา สร้างพลังงานหรือกำเนิดพลังงานให้กับตัวเราเองในสถานะแกนโลกนั่นเองนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจตรงนี้นะครับแล้วก็พลังงานแกนโลกนะครับ ก็จะอยู่คู่กับภาพสะท้อนที่เป็นดวงอาทิตย์หมายความว่าสนามแม่เหล็กโลกเราอะ ตราบใดที่โลกเรายังมีสนามแม่เหล็ก ผลิตสนามแม่เหล็กออกมาได้นะครับ ดวงอาทิตย์ที่อยู่ในอวกาศก็จะไม่มีวันดับนั่นเอง เพราะว่ามันดวงอาทิตย์น่ะเป็นแค่ภาพสะท้อนนะครับ เป็นแสงที่ไม่มีความร้อนเลยด้วยซ้ำนะครับ ภาพสะท้อนในอวกาศที่เป็นรูปดวงอาทิตย์ที่มันดูเหมือนเป็นเปลวไฟที่มันร้อนอ่ะ จริง ๆ มันไม่ได้ร้อนนะครับ นะ มันเป็นแค่ภาพสะท้อนที่เป็นแสงนะครับ แสงไม่ได้มีความร้อนนะครับ แต่ความร้อนที่แท้จริงนะครับ มันก็มาจากพลังงานของเราเองนั่นแหละที่เป็นสนามแม่เหล็กอยู่ในโลกใบนี้นะครับ อุณหภูมิที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะครับล้วนมาจากสนามพลังงานที่กำเนิดมาจากแกนโลกของเรานั่นเองนะครับ มันไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์นะอุณหภูมิอะนะไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนจึงเข้าใจได้เลยนะครับว่าเหตุที่เราขึ้นเครื่องบินไปที่สูงๆหรือว่าอยู่บนยอดเขาสูงๆมันจึงยิ่งหนาวนะครับ ยิ่งสูงยิ่งหนาว เพราะว่ามันห่างไกลจากจุดศูนย์กลางพลังงานนั่นเองนะครับ มันห่างไกลจากอุณหภูมิของแกนโลกนะครับ มันจึงยิ่งสูงยิ่งหนาวนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ความร้อนความอบอุ่นนะครับ มันก็คือพลังงานที่มาจากใจของพวกเราทุกคนนะครับ ที่เป็น generator ให้กับแกนโลกใบนี้นะครับ เป็นสนามแม่เหล็กให้กับโลกใบนี้นั่นเองนะครับ ที่สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายของเรา ก็คือโลกของเรานั่นเองนะครับ หวังว่าทุกคนจะมองเห็นภาพมวลองค์ประกอบโดยรวมของจักรวาลนี้นะครับ คือพูดง่ายๆ อวกาศน่ะมันเป็นแค่ภาพนะครับ เป็นแค่รูปภาพนะครับ มันไม่ใช่ต้นทางนะครับ อวกาศไม่ใช่ต้นทาง มันเป็นแค่ภาพสะท้อนนะครับ ต้นทางจริง ๆ ก็คือแกนโลกของเรา แล้วก็ในร่างกายเราเนี่ยนะครับ เซลล์ต่างๆ ก็ ถ้าเราอยากมองเห็นเซลล์เราก็แค่มองไปในอวกาศนั่นแหละ ดาวหนึ่งดวงก็คือเซลล์หนึ่งเซลล์นะครับ หรือเราจะเอากล้องจุลทรรศน์ส่องเข้าไปในอณูในร่างกายเรา เราก็จะเห็นดาวเหมือนในที่เราเห็นในอวกาศนั่นแหละ เหมือนกันนะครับ มันเป็นสิ่งเดียวกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจตรงนี้นะครับ แล้วก็เรียนรู้จักรวาลเรียนรู้ตัวเองนะครับ แล้วก็ให้มีความสุขกับความอมตะนะครับ ที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ